สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต้อมครับมื้อนี้บ่าวต้อมสิพาพี่พาน้องมาเที่ยวตลาดครับตลาดมื้อนี้ก็สิเป็นตลาดเมืองลาวครับเป็นช่องตาอูเนาะมาครับมาเบิ่งของขายสิเป็นแบบใดมาย่างตลาดครับมาเบิ่งครับโอ้ของขายครับบรรยากาศมื้อนี้ในตลาดก็สิมีแต่เห็ดครับเป็นของป่าของเห็ดบ่ว่าสิเป็นเห็ดเผาะเห็ดเผิ่งอู้เห็ดเผิ่งงามๆเลยเห็ดเผิ่งงามๆเนาะครับไปไปเบิ่งร้านใหม่อีกครับสำหรับผลไม้ก็มีอยู่พี่ครับพี่ผลไม้สิเป็นบักทุเรียนอู้รถหลายรถหลายตลาดมื้อนี้คึกคืนครับเป็นตลาดฝั่งลาวครับมื้อนี้ตลาดฝั่งลาวเนาะบ่าวต้อมก็ถือโอกาสมาย่างพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมครับทางนี้ก็สิมีของขายหลายครับพาพาพี่น้องเขามาเบิ่งมาเบิ่งเห็ดครับสำหรับช่วงนี้ก็เห็ดหลายหลายเห็ดหลายเห็ดเผาะเห็ดเผาะก็สิมีแต่เห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะหนังงามๆปาด
เห็ดค่ะเห็ดพนังกิ้งเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ปาดเห็ดเผาะมีแต่เห็ดทั้งพี่ก็เห็ดครับฟังพี่ก็เห็ดแต่เห็ดล้วนๆเลยปาดเห็ดหลายคักหลายคักปาดโลจักบาทเนาะครับ
ร้อยแปดสิบ
โอ้ร้อยแปดสิบงามๆเลย
เห็ดพอหนังค่ะ
มีแต่เห็ดเผาะหนังร้อยแปดสิบปาดแม่ค้าเพิ่นว่าร้อยแปดสิบเพิ่นว่าโอ้หามาแต่ไสเนาะคักแน่ไปครับสำหรับเห็ดเผาะกับร้อยแปดสิบบาทเพิ่นว่าเห็ดเป็นเห็ดเผาะหนังไปไปเบิ่งร้านใหม่อีกก่อนครับพาพี่น้องมาเบิ่งอู้ดอกกระเจียวดอกกระเจียวก็มีไปมาเบิ่งทางพี่ครับเอ่อผักก็มีผักผักก็สิมีผักอีหลอกผักขมุกเป็นผักอีหลอกผักขมุกไปไปทางพี่ครับพาพี่น้องย่างเบิ่งเห็ดเบิ่งผักโอ้ยตาอ่อนซ้อนคัก ออนซ่อนแต่เห็ดเมืองเห็ดคักๆเลยครับ เมืองแม่ค้าแต่ละเจ้า เห็ดเต็มกระตา เห็ดเต็มกระตากระด้งเต็มเข่งเต็มกะละมัง อุ้ย ออนซ่อนเห็ด ปาดเห็ดงามๆเห็ดหลายๆ ครับ หลายคักหลายคัก เอาทั้งพี่ ทั้งพี่ตลาดสุดแล้วไป ลบขึ้นครับลบขึ้นลบขึ้นไปอีกซอยใหม่สำหรับซอยนี้ก็มีแต่เห็ด มีแต่เห็ดเพาะ
อู้เห็ด หลายแฮง
ปาด
มีมีมีหอนแมงดา
โอ้แมงดาก็มี แมงดาห้าสิบบาทป่ะครับนี่ โอ้ แมงดาหอมๆ ห้าสิบบาท
อ้ายเห็ดละโงกก็มีวะ นั่นเห็ดละโงก
โอ้เห็ดละโงกเหลืองก็มี โอ้ งามงาม ผักอีหลอก
เบิดนี่สองร้อยแม่
ผักอีหลอกผักขมุก โอ้แกงหนึ่งสองร้อยเห็ดละโงกเหลือง
ความออกแต่มันแพ้
โอ้ ครับ หลายคักหลายคักเมืองเห็ดคักๆเลยตัวนี้ โอ้ เราต้องมาพอมาพาพี่น้องมาพบมาพอเมืองเห็ดครับ เห็ดคักเห็ดแหน่เห็ดอีหลีอีหลอเต็มทีบเลย มื้อนี้ บรรยากาศคึกคืนบ่มีหยัง รอบข้างรอบแอวตลาด มีแต่เห็ด ครับสำหรับมื้อนี้ก็บ่าวต้อมกับพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดมาตลาดเมืองลาวสองตะอู้ครับมื้อนี้หากพี่น้องผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งมาชมได้ครับพี่น้องผู้ใดอยากได้เห็ดเพาะงามๆไปแกงสดร้อนๆหรือว่าเห็ดชนิดอื่นก็มีหลายครับบ่ว่าสิเป็นผักอีหลอกผักขมุกก็หลายครับดอกกระเจียวมีหลายตลาดสองตะอู้เด้อครับเด้อฝากพี่น้องคันมัก คันชอบเห็ดก็มาเซียนเห็ดและทั้งหลาย อู้เห็ดปวกก็มีครับเห็ดปวก ปาดตัวเห็ดปวกงามๆเลย ครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็บรรยากาศตลาดสองตาอู้ คึกคืนเห็ดหลายคัก มา ลาพี่น้องไว้ก่อน กับบ่าวต้อมกันมากกันถือใจก็กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ